สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองห้าหกแปด นะครับเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศป่าสนนะครับ นี่ พามาชมทิวทัศน์นะครับของหมู่บ้านรังสรรค์นะครับ อันนี้จะเป็นผาเหนือเมฆนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นครับ ก็ตอนนี้ก็สี่โมงกว่านะครับ จะห้าโมงแล้วนะครับ ก็ ขึ้นมาชมนะครับ บรรยากาศที่ ผาเหนือเมฆนะครับ ก็ มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า สมองโล่งครับ ผมเรียกมันว่าจุดผ่อนคลายนะครับ จุด ความเงียบนะครับสำหรับใครที่ มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็มาที่จุดนี้นะครับ พามาชมนะครับ ป่าสนนะครับ สวยๆนะครับของ หลังสันนะครับ จะมีป้ายนะครับ ป้ายรูป หัวใจนะครับ เอาไว้ถ่ายนะครับ มีเปนะครับ มีชิงช้านะครับ ชิงช้าให้กับ ท่านที่มานั่งพักผ่อนนะครับ นะครับ บรรยากาศครับ ตอนนี้เสียงลมเป่าใบสนนะครับ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ข้างล่างนู้นก็จะเป็น โซนนะครับ โซนบ้าน ทิวของ ที่มองเห็นเขาไกลๆนู่นก็จะเป็นเขาเพชรบูรณ์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับ บ้าน อำเภอ อำเภอ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองบัวแดงนะครับผม ชมบรรยากาศครับผม สวยๆครับตอนนี้ครับ วันนี้ผมมาก็ อยากขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ได้อันนี้มานะครับ เม็ดทานตะวันนะครับ ก็จะลองเอามาปลูกดูครับว่า จะเห็นดอกไหมนะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ สวยงามนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเอา เมล็ดทานตะวันนะครับ ปลูกดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกโซนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็ช่วยกันดูแลด้วยนะครับผม ถ้าเห็นมันเกิดนะครับ นะครับ เดี๋ยว ผม แกะเอาเมล็ดมันก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ คอยมาดูครับว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับเนาะ ถ้าเกิดก็ได้มาชมนะครับก็เห็นนะครับก็ได้ชมบรรยากาศด้วยนะครับเนาะ สำหรับท่านที่อยากมา ถ่ายรูปนะครับกลับมาจากที่ทำงานนะครับ มาจากต่างจังหวัดก็ดีนะครับก็ มาผ่อนคลายได้นะครับณที่รังสรรค์นะ ของเราก็จะมี ผาเหนือเมฆนะครับแล้วก็มี ซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านนะครับที่เป็นจุดที่ ใครผ่านมาแล้วเห็นเป็นจุดที่ เป็นของหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับผมตอนเย็นครับ สำหรับวันนี้ก็ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว ขอตัว เอาเมล็ดทานตะวันโรยดูก่อนนะครับว่าจะเกิดไหม สำหรับวันนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาเอาไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผม จะเอามาพูดให้ฟังนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ